เอาชนะใจตัวเอง ทำอย่างไรให้สำเร็จ ทุกครั้งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ จงจำไว้ว่านั่นคือใจคุณที่กำลังทดสอบคุณ บางครั้ง ความกลัว ความขี้เกียจ หรือความสงสัยในตัวเองทำให้เราหยุดก้าวไปข้างหน้า แต่คุณรู้ไหม คนไทยหลายคนก็เคยผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ ปู พงษ์สิทธิ์ คำภีร์ เคยถูกปฏิเสธจากค่ายเพลงหลายครั้ง ก่อนจะมีชื่อเสียง คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ เคยเจออุปสรรคทางการเมือง และแรงกดดันมากมาย แต่ไม่ยอมแพ้ ตูน บอดี้สแลมต้องฝ่าความลำบาก และอาการบาดเจ็บ เพื่อทำภารกิจก้าวคนละก้าวให้สำเร็จ ความสำเร็จเริ่มจากการเอาชนะใจตัวเอง เริ่มจากก้าวเล็กๆ เชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว เมื่อคุณเอาชนะใจตัวเองได้ ความฝันจะใกล้กว่าที่คุณคิด Lucky Time Studio เราจะยืนเคียงข้างคุณ คอยเติมพลังใจให้คุณทุกวัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรา และช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอบคุณอีกครั้ง จากใจ Lucky Time Studio